โลกของเราหมุนตลอดเวลา แต่ถ้าจู่ๆมันหยุดสนิทจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นโลกจะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปด้วยแรงเฉื่อย มันจะถูกเหวี่ยงไปด้านข้างด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนลมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ กวาดล้างทุกสรรพสิ่งให้หายไปในพริบตา มหาสมุทรก็เช่นกัน น้ำทั้งหมดจะสาดซัดเข้าหาแผ่นดิน เกิดเป็นเมกาสึนามิที่สูงเสียดฟ้า กลืนกินทุกทวีปจนมิด ถ้ายังมีอะไรเหลือรอด โลกจะถูกแบ่งครึ่ง ด้านหนึ่งจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดไป ร้อนระอุจนเดือด ส่วนอีกด้านจะหนาวเหน็บเป็นน้ำแข็งในความมืดชั่วนิรันดร์ มหาสมุทรจะไหลไปรวมกันที่ขั้วโลก เกิดเป็นทวีปใหม่รอบเส้นศูนย์สูตร แต่สุดท้ายโลกก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ไร้สิ่งมีชีวิต เพียงเพราะการหมุนที่เราไม่เคยรู้สึก มันหยุดลง น่ากลัวใช่ไหมล่ะ อยากรู้อะไรอีก คอมเมนต์มาเลย